สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องมัดอาร์นะฮะ วันนี้เราจะพาไปรับรถ XMAX กันนะฮะ เข้าสมาชิกอีกคนในกลุ่มนะฮะ คนนี้ก็คือขายบิ๊กไบค์นะฮะมาเป็น XMAX คล้ายๆผมเลยโอเคเดี๋ยวงานไงเราไปเจอที่ศูนย์แล้วว่าเจ้าของรถจะเป็นใคร และรถสีอะไรกันนะแล้วเจอกัน นี่
เซ็นปามา ครับ เซ็นแล้วก็เขียนชื่อ
อ่ะตอนนี้เราก็อยู่ศูนย์กันแล้ว รถก็มานู่นแหละเห็นไหม นู่น ชมหน้าคนเสียตังค์ฮะ
ของต้องมีครับ
ขายไม่ได้นะ
เท่าไหร่อ่ะ
อย่างอื่นคันอื่นขายแดกหมด
คนทำงานแล้วเนาะ
ซื้อ XMAX คันเดียว สุดยอด นู่นนู่น
เดี๋ยวมันต้อง มันครึ่งชั่วโมงได้ไหม เทสด้วย
สั่งของแจงยัง
อ่า
ยังครับมีชิวอย่างเดียว
ชิวถึงยัง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เออคมไฟก็น่าถึงพรุ่งนี้
ไอ้ปามันนั้นวันนั้นได้ว่าแผนที่พี่ป่ะ
ไม่ได้ว่าเลย
นู่น ตัวปีใหม่ก็จะเป็นสีดำล้อทอง เห็นไหม
ตามดูกัน
ปามา
ชิว ชิวไม่ต้องใส่อย่าไปใส่นั่นนะ
สั่งมาแล้วได้ไม่รู้
ชมหน้าคนเสียตังค์ ป้ายแดงเลขนี้ งวดนี้ต้องมาแล้ว ถูกหวยค่อยแต่ง อ่ะตอนนี้เราก็กลับมาบ้านกันนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ที่ศูนย์มันติดถนนใหญ่ รถมันเลยวิ่งผ่านเสียงมันเลยเข้ากล้องเสียงไม่ค่อยได้ยินนะอ่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ปาล์มเนาะ
ดังมาก ครับผม
พี่ปาล์มทำไมถึงขี่ XMAX พี่ ทำไมถึงเลือกที่จะขายรถใหญ่มาซื้อ XMAX
มันตอบโจทย์การใช้ชีวิตเรามากกว่า เรารู้สึกว่า เราพูดถึงบิ๊กไบค์ก่อนนะ ในกรณีบิ๊กไบค์เนี่ย มันเร็วจริง มันแรง มันเราแบบเหมือนเราขี่ไปเที่ยวกับเพื่อนไป ไปทริปไปกลุ่มไปอะไรเงี้ยมันโอเคนะบิ๊กไบค์มันยอมรับเลยมันขี่สนุก แต่ถามว่าเราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันอะเราจะวิ่งจากบ้านไปเซเว่นจากบ้านไปซื้อข้าวไปตลาดอะไรเงี้ย ถามว่าจะเอาบิ๊กไบค์ไปเหรอ มันก็ไม่ใช่ แต่ถามว่า XMAX มัน และที่สำคัญที่สำคัญเลยคือมันเป็นรถ automatic ใช่ไหมล่ะ มันเป็นรถ automatic แล้วก็แบบว่า เหมือนว่าเราใช้เป็น รถครอบครัวก็ได้ รถจ่ายตลาดก็ได้ แล้วที่สำคัญเครื่องมันตั้งสามร้อยซีซีเราจะเอาไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยมันก็ได้
มันก็พอแล้วนะ
ใช่มันพอ ผมรู้สึกว่ามันพอครับ
แต่ก่อนขี่อะไรบอกเข้าไป
เอ่อ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ครับ
แล้วก็ขาย
ขายไปที่มา XMAX
ซื้อ XMAX เพราะว่าของมันต้องมีนะ
ใช่ของมันต้องมี
เด็กข้างไข่อะนะน้องๆ <laughs> ก็แบบกระโปรงซ้ายออกสีเทากระโปรงขวาออกสีดำมานะน้องๆนะ นี่ก็ได้รถมาสูตรโลแล้วนะ
ใช่ครับ
ปกติก็บางคันก็จะออกมาอันนี้น่าขี่กลับจากศูนย์เท่าไหร่กิโล
สามจุดห้า
สามจุดห้ากิโลนะ
จากศูนย์มาที่บ้าน
พอดีว่านี่ อะไรวะที่นู่นตอนแรกก็อยากถ่ายแล้วแหละแต่เสียงมันรบกวนดังเกินนี่ตัวปีนี้ก็เป็นตัวมาล่าสุดเลยเนาะ
ใช่ครับล่าสุด
ยังไม่รวมตัวที่ว่าจะออกมาใหม่ที่ว่าเปลี่ยนใหม่เป็นแบบ ที แม็ก เนาะ
เป็นสีดำ
ใช่อันนี้ โฉมนี้จะได้เป็นสีดำล้อทองคุ้นๆไหมเหมือนรถใครไหม
รถใครวะ
รถพี่เกมอะ
อืม
พี่เกมก็เอาสีนี้มา ก็เป็นคล้ายๆรถพี่เกมเนาะ
ไอดอลเลย
ไอดอลเลยนะ หายไปแล้วอะ เมื่อก่อนก็อยู่กับเราเนี่ยนะ
เอา เออ ตรงนี้แหละ หนีไปติดเมีย
ติดเมียชัยภูมิใช่ไหม
โอ้ ยเออ
ติดพี่แพท
เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนต้อง จัดทริปไป
เดี๋ยวก็กลับมาแล้วเดี๋ยวแกก็กลับมาหมดโควิดก่อน ก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะเนาะอ่ะแล้วตอนนี้พี่ปามคิดว่าจะจัดสภาพตรงไหนก่อนมั้ง
ก็ ถ้าเอา standard เลยก็คือว่าก็ต้องเปลี่ยนชิวไงอันนี้ชิว บอกสูตรไม่ต้องใส่มาเลยชิวกระจกถอดไปเลยครับ
เนาะ ถอดไปเลยนะ
ใช่แล้วก็
ไม่จำเป็นนะ
ใช่ซื้อชิวสั้นแล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายเป็นสี smoke ก่อนเลย
อ่ะถ้าเป็นแบบนี้
อืม
ขอใช้สโมก
ต่อเป็นแบบนี้
ก็อยากได้ดำๆมืดๆดุๆนะ
ใช่แล้วก็อาจจะชิ้นต่อไปก็อาจจะขอเป็นโช้คเป็นโช้คเป็นท่อแค่นั้นแหละ
อ่า
ที่เหลือที่เหลือค่อยว่ากัน
สเต็ปก็อย่างตอนนี้ก็ขี่เดิมๆเกือบทั้งกลุ่มเลยนะฮะไล่คงไล่ข้างยังไม่ไล่เลย
เออ
เติมลมยังไม่เติมเลย
เติมโรงงาน
ลมลมในยางเดิมโรงงานเลย ก็คิดเอาเองดิ สุดยอดแค่ไหน ก็ XMAX เดิมๆก็จะมีประมาณนี้แหละ อ่ะ อ่ะ สุดท้ายใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวคันนี้พรุ่งนี้มาใส่ของแต่ง เดี๋ยวผมถ่ายอัปเดตให้ดูอีกที
เจอกัน
ว่าทำอะไรมั่ง โอเคครับ ไว้เจอกัน
Two, three, come on!